Navet râpé. หัวไชเท้าใส่ลงไปเลยจ้า บรรดาหอยใส่ลงไปเลยจ้า Et les coquilles. ดูสิคะ หอยกับน้ำส้มตำนัวมากๆเลย C'est le coquille il s'appelle Amanda. Amanda.
กินแม่ตำบักหุ่งไหมนะ มันบ่มีบักหุ่งก็ใส่อันนี้ละแทนนะจ้าหัวไชเท้ากลมเด้อหัวไชเท้ากลมจะไปเบ้มันจี้ salade de papaye vert mais y a pas. J'ai pris des navets ronds remplacés avec des coquilles. C'est pas mis ça, des coquilles. ใส่บักหอยน้ำด้วยจ้าใส่บักหอยไปตามสาวตามมาเลย เดี๋ยวจะไปตำจ้า
L'ail et piment rouge, piment séché écrasé ensemble. พริกกระเทียมโขลกรวมกันไปเลยนะจ๊ะ พอแล้วล่ะ เอาแค่นี้ละ Tomate มะเขือเทศ ใส่ลงไป Poisson fermenté น้ำปลาร้านัวๆเลยจ้า สาวตาตำเองเลย Sucre, sirop de sucre น้ำเชื่อมจ้า Un cuillère ปั๊บ น้ำมะขามเปียก Sauce de tamarin Deux cuillères à soupe จัดไป2ช้อนโต๊ะนัวๆไปเลย น้ำกระเทียมดอง L'ail nouveau mariné ใส่สัก3หัวจ้ากระเทียมดองที่ดองเองได้จ้า น้ำปลา Sauce de poisson à peu près 2 cuillères à soupe 2ช้อนโต๊ะผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย Tomate pour le goût, voilà. Et citron vert มะนาว ว้าว ใส่ลงไปเลย สาวตาเปรี้ยวนำ J'adore être au goût. Et après mélanger. Et après navet râpé. หัวไชเท้าใส่ลงไปเลยจ้า หัวไชเท้าสับหัวไชเท้าซอยเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ยั่วยั่วยั่ว et mélanger avec tout l'homme.
บรรดาหอยใส่ลงไปเลยจ้า Et les coquilles ça.
Serve les coquilles.
สวัสดีจ้า แม่วังปโอนគ្រប់គ្រប់គ្នា ជាល្អស្រណុកសុខសប្បាយเนาะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สุขสบายดีกันทุกคนนะคะ ช่วงสาวตาพาแซ่บมาแล้ว อู้ ตำอะไรจ๊ะ ตำหอย หอยทะเลด้วยจ้า ตำหอยทะเล มีหมึกสายด้วย โอ้ย แซ่บๆ ซ่วบๆ Bonjour à tous. Aujourd'hui, je mange salade de navet et avec les coquilles. Et regardez ça, il y a des poulpes avec poulpe. อุ้ย เหมือนเดิมนะจ๊ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้ะเด้อ จะได้ไม่พลาดแต่ละวันแต่ละคลิป ความแซ่บในแบบสาวตาด้วยจ้า มา มาจ้า แซ่บๆ ซวบๆ มา เอาอะไรกันก่อนดี ดูหอยจ้ะ หอยทะเลเด้อ หอยทะเลนี่ ว้าว C'est trop bon, mes amis. Viens manger avec moi, viens. ดูสิคะ หอยกับน้ำส้มตำนัวมากๆเลย C'est le coquille, il s'appelle Amanda. Amanda ภาษาฝรั่งเศสนะจ๊ะ Amanda นัวมากเลยจ้า ตรวจเลย แซ่บๆจ้า แซ่บๆ แซ่บๆ <laughs> Compagnie avec vermicelle de riz, c'est trop bon, avec la sauce là. ข้าวปุ้นก็มีด้วยจ้าเด้อ แก้เผ็ด Il y a des coriandres ผักชีจ้า J'adore coriandre. Menthe สะระแหน่ฝรั่งจ้ะ Et salade de roquette สลัด roquette จ้ะ roquette สลัดอ่อนนะต้นสลัดอ่อนเด้อ Persil เพสลีย์จ้ะพาสลีย์สาวตาจะใช้แทน ใบบัวบกด้วยจ้ะรสชาติมันเหมือนใบบัวบกมากเลย Persil อ๋อพูดมากกินแล้วหิว Avec les moules là énorme หอยใหญ่ๆหอยใหญ่ๆ <laughs> ดูนะกับน้ำตำนะแซ่บมากเลยจ้า ดูน้ำ บอกเลยน้ำส้มตำเนี่ย นัวมาก ไม่พูดไม่จาแล้วนะจะกินแล้ว หิวจ้ะ Excuse-moi, je mange avec les mains. กับมือนี่เลยจ้ะถึงจะฟิน ล้างเรียบร้อยพัชไรมาเรียบร้อยแล้ว J'ai déjà bien lavé. อยากเนาะจ้ะตำบักฮุง บ่ได้ไปร้านไทยเลย จัดเลยจ้าหัวไชเท้ากลมนี่แหละแทนอร่อยแซ่บได้เหมือนกัน หอยตัวใหญ่มาก Et les poulpes, regardez ça. Je bien nettoyer, bien laver et je fais cuire dans l'eau 3 minutes. Si je fais plus, ça fait un peu élastique. <laughs> บอกว่า ล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยจ้าหมึกสายเนี่ยแล้วก็ ลวกในน้ำร้อน3 นาทีเดี๋ยวมันจะเหนียวถ้าลวกนานด้วยจ้า นัว อร่อย ไชเท้ากลมนี่มันแทนมะละกอได้จริงเลยนะจ๊ะ อร่อย รสชาติเหมือน radis นะจ๊ะ พาสลีย์ข่อย เพียกซิล มัน เพื่อนๆบอกว่า สาวตาเป็นแพะ กินเหมือน กินผัก กินหญ้า Mon ami elle a dit je suis une chèvre ก็ซัก แบะ Trop bon. Parce que j'adore manger légumes verts. ชอบกินผักใบเขียวจ้ะ ชอบมาก พาสลีย์เด้อไม่ใช่ผักชี เพียกซิล อยู่นี่กระเทียมดอง ไล มาริเน นัว นัวมาก โรเก็ตสลัด มีดคอยหาย ใส่บุ ถ้าลวกนานกว่า3 นาทีเหนียวแน่ๆเลย จริงนะ กับน้ำส้มตำเด้อ Avec la sauce, là, oh là là, c'est trop bon ça. นัว
เว้ยคำเสะบ่
รู้สึกอิ่มแล้วนี่ เยอะนะ C'est bon là. Je mange trop déjà. Je plus faim là. <laughs> หอยอีกจะคำก่อน <laughs> อร่อยจ้ะ อร่อยอ่ะ เหมือนหอยแครงบ้านเราเลยอ่ะ สาวตาลวกแค่มันอ้าปากนะ น้ำร้อนจัดนะ แล้วก็ใส่ลงไป มันอ้าปุ๊บแล้วเอาขึ้นเลย ปกติหอยชนิดนี้คนฝรั่งเศสเขาจะกินดิบเนอะ บีบมะนาว เผ็ดจ้า โทฟอ ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ อันนี้คือหอยแมลงภู่เด้อจ้ะ มันไม่เขียวเหมือนบ้านเราเนาะ เปลือกมันอะจะออกดำๆ อ้าย เหลือซ้ำนี่ละ อิ่มแล้ว Il reste que ça, pas beaucoup, hein. C'est bon, je plus faim. <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนและ FC ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าก็ขอให้มีความสุขทุกๆบ้านเด้อจ้ะเด้อ เอาละจ้า ไปละ อิ่มแล้ว Voilà. Au revoir. Je suis plus faim là. Je mange trop déjà. Ah, c'est trop fort. <laughs> Allez, au revoir, à bientôt. Bye bye. สวัสดีจ้าแมวบองโอน.